ปัญญากับศักดิ์ศรี เชาวน์ปัญญาที่หนึ่ง ชิ้นเนื้อ สนามเล่นกลางหมู่บ้าน เด็กๆวิ่งเล่นกันเสียงเจียวจ้าว เหยี่ยวตัวหนึ่งโฉบลงจากฟ้า คาบชิ้นเนื้อจากเขียงฆ่าสัตว์แล้วบินผ่านศีรษะเด็กๆ เด็กหลายคนเงยหน้าขึ้น วิ่งไล่ตาม สะดุดตอหิน ล้มบ้าง ร้องบ้าง บาดเจ็บ บางครั้งปัญหาไม่ได้อยู่ที่ของที่หาย แต่อยู่ที่วิธีที่เราพยายามจะเอามันคืน มโหสถกุมารหยุดมอง ไม่วิ่งตาม ไม่ตะโกน เขาวิ่งไปข้างหน้า มองที่พื้น ไม่มองฟ้า พอเงาของเหยี่ยวพาดผ่าน ปั้ง เสียงตบมือดังลั่น เหยี่ยวสะดุ้งปล่อยชิ้นเนื้อกลางอากาศ มโหสถรับไว้ได้ก่อนตกลงถึงพื้น เด็กๆเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่จะโห่ร้องด้วยความตื่นตา เขาไม่ได้เอาชนะด้วยแรง แต่เอาชนะด้วยการรู้ว่าควรทำอะไรกับใครและเมื่อไหร่ เชาวน์ปัญญาที่สอง โค ชายสองคนยืนโต้เถียงกันหน้าศาลา โคตัวหนึ่งถูกดึงไปคนละทาง ชาวบ้านมุงดูแน่น เรื่องบางเรื่องถ้าฟังแต่คำพูด ความจริงจะหายไป มโหสถนั่งนิ่ง ฟังทั้งสองฝ่ายก่อนจะถามเสียงเรียบ มโหสถ โคตัวนี้เจ้าทั้งสองเลี้ยงมันด้วยอะไร โจรตอบทันที เสียงมั่นใจ อาหารดี ยาคู งา แป้ง เจ้าของตอบช้าๆ ข้าพเจ้าให้กินหญ้าเท่านั้น มโหสถ ให้ตำใบประยงผสมน้ำ ให้โคดื่ม โคอาเจียนออกมาเป็นหญ้า ความจริงไม่ต้องตะโกน มันแค่ต้องถูกเปิดออกมา โจรก้มหน้ารับสารภาพ เชาวน์ปัญญาที่สาม เครื่องประดับทำเป็นปล้อง หญิงสองคนยืนเถียงกัน เครื่องประดับคอวางอยู่ในภาชนะน้ำ ของบางอย่างจำเจ้าของได้ดีกว่าคนเสียอีก มโหสถถามหญิงทั้งสองว่า ชโลมเครื่องประดับด้วยกลิ่นใด หญิงหนึ่งพูดถึงของหอมราคาแพง อีกคนตอบสั้นๆ ดอกประยง เมื่อแช่น้ำ กลิ่นประยงลอยขึ้นชัดเจน ความฟุ่มเฟือย พูดเก่ง แต่ความจริงมักพูดน้อย หญิงขโมยยอมรับผิด เชาวน์ปัญญาที่สี่ กลุ่มด้าย ลานหน้าศาลาเล็กๆ หญิงสองคนยืนเผชิญหน้ากัน ตรงกลางคือกลุ่มด้ายสีมน วางบนผ้าเก่า ชาวบ้านมุงดู ไม่มีเสียงโวยวาย แต่ความตึงเครียดลอยอยู่ในอากาศ เรื่องบางเรื่องไม่มีใครกล้าพูดดัง เพราะกลัวว่าถ้าพูดผิด ความจริงจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง หญิงคนหนึ่งพูดก่อน น้ำเสียงมั่นใจ บอกว่าด้ายเป็นของตน ถูกขโมยไปเมื่อคืนก่อน อีกคนยืนเงียบ มือกุมชายผ้าแน่น ก่อนจะพูดสั้นๆว่า นั่นคือด้ายที่ตนปั่นไว้เอง มโหสถไม่ถามว่าใครพูดจริง เขาก้มมองกลุ่มด้ายอยู่นาน แล้วจึงเงยหน้าขึ้น มโหสถ ในด้ายกลุ่มนี้มีของบางอย่างซ่อนอยู่ ข้าขอให้เจ้าของบอกข้าว่ามันคืออะไร หญิงคนแรกรีบตอบ เดาเอาตามความคิด พูดถึงเข็ม เหรียญ หรือเศษเงิน หญิงอีกคนลังเลก่อนจะตอบเบาๆ เหมือนกลัวจะผิด เม็ดเม็ดเม็ดมะพลับที่ห่อไว้กันหาย มโหสถคลี่ด้ายออกช้าๆ ไม่เร่ง ไม่มองใคร เม็ดมะพลับกลิ้งออกมากลางผ้า คนที่ทำของไม่ต้องเดา เขาแค่จำมันได้ หญิงที่โกหกก้มหน้า ไม่มีเสียงโต้เถียง คดีจบลงโดยไม่ต้องตะโกน เชาวน์ปัญญาที่ห้า บุตร ช่วงบ่ายคล้อย แดดอ่อนลง ลมเงียบผิดปกติ หญิงสองคนยืนอยู่คนละฝั่ง คนหนึ่งสีหน้าร้อนรน อีกคนสงบนิ่ง ดวงตาแข็งและไม่กระพริบ เด็กชายตัวเล็กถูกดึงแขนไว้ตรงกลาง เด็กไม่ร้องแต่ตัวสั่น บางคดี ไม่มีพยานและไม่มีหลักฐาน มีเพียงสิ่งเดียวที่โกหกไม่ได้ ใจคน และบางครั้ง สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่คำโกหก แต่คือความว่างเปล่าในแววตา หญิงคนหนึ่งพูดเสียงดัง ยืนยันว่าเด็กเป็นลูกของตน อีกคนไม่เถียง เพียงยื่นมือออกมา นิ่ง ไร้ความลังเล มโหสถมองเด็กก่อน แล้วจึงมองหญิงทั้งสอง สายตาหยุดอยู่ที่ดวงตาของหญิงคนหลังชั่วอึดใจ มโหสถ ถ้าอย่างนั้นเราจะรู้ความจริงเดี๋ยวนี้ เขาขีดเส้นลงบนดิน ให้เด็กยืนตรงกลาง แล้วพูดด้วยเสียงเรียบ เจ้าทั้งสอง ดึงเด็กมาหาตน ใครดึงได้ ผู้นั้นเป็นแม่ หญิงคนแรกกระชากทันที แรง เร็ว เด็กสะดุ้งตัวเอนไปข้างหน้า หญิงอีกคนชะงัก มองหน้าเด็ก เห็นสีหน้าหวาดกลัว แล้วค่อยๆปล่อยมือ หญิงผู้นั้น ข้าไม่เอาแล้ว ข้าไม่อยากให้เขาเจ็บ ความเงียบปกคลุมลาน ในวินาทีนั้น คำตอบไม่ต้องการคำอธิบาย มโหสถพาเด็กไปหาหญิงที่ปล่อยมือ เด็กโผล่เข้ากอดทันที หญิงอีกคนถอยหลัง แววตาแข็งนั้นแปรเปลี่ยนร่างสั่นไหว ก่อนจะเผยสภาพเป็นยักขินีที่แปลงกายมาเพื่อขโมยเด็ก เมื่อความจริงเปิดเผย นางก็หนีหายไป เด็กซุกหน้าเข้ากอดผู้เป็นแม่แน่น ราวกับว่ากลัวจะหายไปอีก ข่าวการตัดสินของเด็กเจ็ดขวบเดินทางไปถึงราชสำนักอีกครั้ง พระเจ้าวิเทหราชเริ่มไม่ทรงถามว่าควรเรียกมาหรือยัง แต่เริ่มถามว่าถ้าไม่เรียกมา เราจะปล่อยปัญญานี้ไว้ไกลราชสำนักจริงหรือ ส่วนบัณฑิตทั้งสี่เริ่มรู้แล้วว่าคำทำนายในวันนั้นกำลังใกล้ความจริงขึ้นทุกที